ครับสวัสดีครับพบกับช่องบ่าวภูกับน้องพิมพ์ ชาแนล เนาะตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ตลาดนะครับผมแต่ว่าผมไม่รู้ว่าตลาดอะไรนะรอหาพี่เขาอีกทีนะครับผมนี่นะฮะทางเข้าร้านนะครับทางเข้าตลาดนะครับ อันนี้ตลาดยังครับเนี่ย
ฮะ
ตลาด
ตลาดนัดนาค่ะ
ตลาดรัตนานะครับผมวันนี้ผมก็ หาได้หกถุงนะครับผม <laughs> ร้อยกว่าบาทเองนะครับผมก็ลุยต่อที่นี่นะครับผม เอฟ ซี เนาะนะครับผม ก็อื่นก็มีนะครับผมนี่เลยนะครับก็จอด ตั้งหลักปักฐานตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ ให้ลูกค้าเนาะนะครับเดินไปเดินมานะครับได้เห็นนะครับว่า อ่าตั้งร้านตรงอยู่ตรงนี้นะนะครับผมก็จะได้เข้ามาซื้อนะครับผม อ่า ก็ร้านค้าขายนะครับก็ทยอยมาแล้วนะครับผม นี่นะตลาดรัตดานะครับจังหวัดอุดรนะครับผม อ่ะนะครับเราก็จะ ไป เนี่ยครับรอหัวหน้าเนาะนะครับจะเอายังไงต่อนะฮะจะกลับหรือว่าจะเล่ขายนะครับผม ตั้งแผงก่อน อ่ะนะครับผม ร้อยนะฮะ เดินนะครับไปดูตลาดเนาะนะครับว่ากว้างขนาดไหนนะครับผม มีอะไรบ้างนะครับจุดแรกนะครับก็คือนมเปรี้ยวของเราเนี่ยแหละแล้วก็ แตงโมนะครับผมแล้วก็ร้านขายพริกขายอะไรนะครับผม อืม นี่นะครับถ้าแบบ ฟูเนาะ เอ เอส นะครับวันทูคอนะครับจะมีคะแนนนะครับแลกฟรีนะครับสองคะแนนหนึ่งบาทนะ เช็คคะแนนได้นะครับดอกจันห้าห้าศูนย์เนาะโทรออกฟรีนะครับผม อ่า นะครับ ไปนะครับ เอาเอาไปขายตัวนี้ได้ปะ
ฮะ
เอาไปขายตัวนี้ได้ปะ
ได้แล้วแต่ตัวเองเลยถ้าอยากกลับพร้อมหัวหน้าก็เลข
เออ เออ
แต่ว่าเขายังไม่ได้ขายของเขาจะซื้อเราไหมล่ะก็ลองดูไป
เออ ลอง
นมทรงนมสวนหิ้วไป
อ่า นี่นะครับจุดแรกนะครับ นมเปรี้ยววะครับนมเปรี้ยว นะก็จะเป็นร้านขายดอกไม้นะครับอันนี้ก็คือผมจะพาเดิน ดูนะครับตลาด ยาวไปถึงไหนนะครับผม นมเปรี้ยววะครับ กินอะไรเนาะ ขายผักก็มีนะอันนี้ผักนะ นะ เขากำลังตั้งร้านอยู่เนาะนะครับ อันนี้ไก่ทอด เออ ร้านนะครับ อันนี้ห่อหมกเนาะ อันนี้คอหมูย่างนะเนี่ย น้ำเปรี้ยวปะครับ นี่ปลาเผาอะ อันนี้นะครับต่อไปนะครับ เราเริ่มตั้งนะ นมเปรี้ยวปะครับนมเปรี้ยว นี่นะฮะลูกชิ้นนะครับผม
เอาว่าเยอะเป็นไฟนี่ละยากสิ
น้ำเปรี้ยวปะครับน้ำเปรี้ยวน้ำเปรี้ยว อันนี้ นี่ครับกำลังจะตั้ง ร้านเนาะนะ เอฟ ซี เดี๋ยวผมพาไปดูได้ว่า มันจะถึงไหนนะครับกว้างไหม น้ำเปรี้ยวปะครับ อันนี้ ซูชิเนาะ อันนี้ อันนี้ มะละกออะไรแบบนี้นะฮะ จะเอาไปถึงนู่นนะฮะ
เร็วโพด
อ่ะนะครับนมเปรี้ยวปะครับ นี่นะแตงโมและอะไรต่างๆนะครับผม โอ้ไฮโลนะ หันลาบ อ่ะอันนี้ข้าวโพดนะ มันเจล อันนี้ ผักบัวผักยาวนะ อันนี้ก็ตั้งแผงเลยเนาะ ปลา อันนี้พันไม้เนาะ อันนี้กุ้งเผานะครับ อันนี้ของทุกอย่างยี่สิบนะเนี่ย อันนี้กางเกงอะไร อ่ะนะครับก็ร้านก็ถึงนี่นะฮะ เอฟ ซี เดี๋ยวผมรอเดินกลับนะครับ เดี๋ยวให้คนเยอะๆก่อนนะครับค่อย มาเลขหาอีกที อ่า เอฟ ซี นะครับเพราะว่าจะ วันนี้นะครับก็ ขายได้หกถุงนะครับก็ประมาณ หกร้อยใช่ไหมนะครับแต่ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ก็จะได้ ร้อยนะครับร้อยยี่สิบนะนะครับได้ ร้อยยี่สิบบาท นะ นะก็ค่อนข้างที่จะ ขายได้ยากมากเลยนะครับขาย ยากมากๆเนาะนะครับแต่ว่าทุกอาชีพนั่นแหละนะครับผมก็เข้าใจอยู่ว่า ทุกอาชีพนะครับ กว่าจะหาเงินแต่ละบาทได้เนาะครับยากเย็น ยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนนะครับ เอฟ ซี อ่ะนะครับผมก็จะให้ดูเลยว่าขนาด หัวหน้านะครับและพี่ๆนะครับพี่เขานะที่เคยขายมาก่อนเนาะอ่า ก็ได้มาตั้งประจำจุดขายนะครับโซนที่ เนี่ยนะครับที่ตลาดนะครับนาซ่านะฮะ เอฟ ซี เออ ได้จริง พิมพ์ อ่า น้ำเปรี้ยว นะครับ ดีไลท์เนาะนะครับ พี่เขาก็มาตั้ง ขายตรงนี้นะครับ ผมก็ รอนะครับ รอ รอลูกค้าหรือคนมาเดินซื้อของนะครับ เยอะๆ แล้วก็ แม่พ่อค้าแม่ค้านะฮะ ก็จะได้ มีอะไรได้ตังค์นะครับ ก็จะได้ซื้อนมเปรี้ยวดีไลท์สนับสนุนของผมบ้างนะฮะ เอฟ ซี เออ ใช่ไหมล่ะครับผม อ่า นะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่อยู่อุดรนะครับ รู้จักผมก็ มาสนับสนุนผมบ้างเด้อนะครับ มาช่วยอุดหนุนหน่อยนะฮะ นมเปรี้ยวดีไลท์นะครับ อืม ถุงละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ เอฟ ซี เนาะ นะครับ มา มา มาช่วยหน่อยนะครับผม ตอนนี้ก็เขาเรียกว่า จะบ่าย กี่โมงแล้วนะ จะบ่ายสามแล้วเนาะนะครับ ก็ขายได้เพียงแค่หกถุงเท่านั้นเองนะ เอฟ ซี นะครับ หกถุงเท่านั้นเอง วันนี้จะได้ รายได้นะครับ ต่อวันนะร้อยกว่าบาทจริงๆล่ะโอ้ย มาตั้งออกมาตั้งแต่เช้านะครับผม แดดก็ร้อนเนาะนะครับ แต่ว่ายังไงได้นะครับ ต้องสู้ต่อไป นั่งรอลูกค้าเนาะนะครับ เอฟ ซี นั่งรอ นะครับ ต้องรอลูกค้าจะได้ เพราะว่าช่วงเย็นๆนะฮะ คนที่มาตลาดนะครับ ก็จะเยอะหน่อยนะครับ ก็ช่วงนี้อากาศร้อนอยู่นะครับ ตะเวนขายร้านโน้นร้านนี้นะครับ โอ้โห ยอดเลย อ่า เนาะ เมื่อเช้าเนี่ย โอ้โห เข้าไปบ้านหนึ่งนะครับ เกือบจะโดนหมากัดหมาตัวเบ้อเร่อเลยนะ เอฟ ซี หมาตัวใหญ่มาก วิ่งไล่นะครับ โอ้โห เข้าไป สี่สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะเนี่ยนะครับ โดนหมาไล่นะเนี่ย เอาจริงๆเนาะนะครับ เออ ไหนนะ ฮะ ว่าไหม อืม โอเคเนาะนะครับ ก็อย่าลืมเนาะ ฝากคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องบ่าวภูกับน้องพิมพ์ ชาแนล ด้วยเนาะนะครับ ถึงรายได้ผมจะน้อยนะครับ ไม่แน่ชัดเนาะนะครับ ผมวันนี้น่าจะได้ร้อยกว่าบาทนะครับ ร้อยยี่สิบหรือเปล่า นะ รอดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่นะครับผม